มันไหล
วิธีตำธงผะเหวดนะคะเนาะ
ไม่เอ้ยมันสิรักว่านับ
ค่ะ
ไปอย่างเดียวนึงเนาะ
อันนี้คือขณะนี้ก็คือกำลังแกะลายแม่นบ่จ้ะ
กำลังแกะลายค่ะ
หูจักหูจักเป็นบ้างเพิ่นปิดปานใดก็
โอ้เก่งมากเลยค่ะสวยงาม
เอามันคือเศร้า
นี่ค่ะมันแกะลายมันจะเป็นลาย
โอ้ป้านว่ามันคือเท่าไรสิกันนะ
คือตาดีแท้เนาะค่ะเนาะ
สอง
<chuckles>
ตาดียามเว้นยามคืนก็พอบุญภูล่ะมั้ง
ดีอยู่ กลางคืนก็ดีคือเก่า
ดีคือโอ้
เพิ่น
บ่ได้ใส่แว่น
ตาดีขนาด
กำลัง
แสดงว่าดี
นี้บ่ได้
ใช้ตา
แม่นบ่
เลยไหมคะ
ดี จังยายจังได้ใส่แว่นล่ะเพราะเอาลูกเอาหลานมาเพิ่นเ
แม่นบ่แม่ นี่ก็ใส่แว่นคือกันเดะนี่50กว่าล่ะ
ให้ อืม ใช่บ้านหลายหัวจะ65 60
65แม่ยังบ่ทันหลาย <laughs> หนู54
แม่ล่ะเนาะหนูก็นิ่งๆอยู่ยายมัน
50 54
<chuckles>
ตื่นแล้ว
หัวตะเป็นสาวตัวเนาะ
จ้าแม่นๆสาววัยรุ่น
54ก็ต้องหัวตะเป็นสาว
แม่นๆคือกันตั่วล่ะซั้นน่ะ <laughs>
แม่นตัวเนาะ
เนาะ ยังวัยรุ่นอยู่เด้อกุติ
ก็เลยว่าให้ ลูกหลานมา
มันก็มีแต่รุ่นนี้ล่ะมาดู
ปีนี้ ให้ลูกหลานมาเฮ็ดเบิด
ค่ะ
ได้ ล่าแล้ว
รุ่นใหม่ก็เริ่มจะทอบ่เป็นแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ
แม่นหน่อยเด้ล่ะ
จ้า
ผู้คนสิสนใจสะเทศได้ตัวนี้เงินก็
เงินก็ได้เนาะ
ได้ดีเด้ล่ะ
เงินก็ได้
แม่เนาะ
เงินดีเด้
ดีเงินดีคักเดะนี่ว่า
แม่น
จ้ะ
แต่ผู้ใด
ช่วงเทศกาลแม่นว่ามาเทศกาลซุมื้องานบุญผะเหวดงานบุญกฐินเงินมันหยังเขาเจ้าก็ซื้อไป
ช่วงงานอั่นกฐินเนาะ
ไม่บางคนเพิ่นสิซื้อไปประดับร้านอาหาร
ใส่อยู่ค่ะ
โอ้แม่นๆๆจ้ะงามงามอีหลี
คือตาม
ร้านอาหารนำรีสอร์ท
เฮาตามสั่ง
แม่น
เม็ดหนึ่งสองเม็ดนี่
นำรีสอร์ทนำร้านอาหาร
เฮ็ดได้เบิดเอาเครื่องเม็ดเม็ดหนึ่ง
แล้วแต่สิสั่ง
เอาสีใดก็แล้วแต่
ได้เบิด
แม่นค่ะเอาสีใดก็ได้แล้วแต่สิสั่งมา
สั่งเนาะค่ะเนาะ จ้ะแม่น
แล้วเบิ่งตัวนี้แล้วก็ย่างนำซุ่มจังพิจารณาว่าแม่นฝีมือตัวใด
สวย ค่ะ ไปถ่ายมารอบหนึ่งแล้วจ้ะ
จ้า
เลาะๆไปอยู่นี่ล่ะ
จังว่าสิเบิ่งแล้วแต่ละสีหลายๆสีมันสิเป็นฝีมือทางใดหั่นมันสิคือกันบ่หั่นดอกกับหมู่
สวยๆ <chuckles> อุ๊ยงามอีหลีแหม
อืม
งามบ่
ตาดีขนาดเลย
อืม
อันนี้นี่บ่ได้เดะต้องจกแว่นออกมาใส่เดะนี่
เอ้ยจังใส่แว่นแล้วยาย
จ้ะ
ยี้แล้วยี้อีกแล้วตา
แม่นค่ะสองตาแล้วก็สี่ตาติ
ไปแม่ไม้
ผู้ชายกับกระโปรงเป็น
จ้ะ
บัดนี้เราก็สอดไม้ติ
สอดไม้ค่ะ
โอ้เก่งมาก
เราต้องแกะลายไม้ทุ
จ้ะๆค่ะๆ
กไม้ทุกบาทเลย
ไม่ก็ต้องเหลาอย่างนั่นพุ่นละ
โอ้สุดยอดสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ